สวัสดีค่ะทุกคน มีคนถามเข้ามาว่าถ้าลืมรหัส TikTok เฮ็ดจั่งใดมื้อนี้พี่หนุ่ยก็เลยสิพามาเปลี่ยนรหัส TikTok ค่ะ เข้าไปใน TikTok ค่ะ ติ๊กไปที่รูปโปรไฟล์ของเฮาไปที่ขีดสามขีดค่ะ แล้วก็ไปที่จัดการบัญชีค่ะ หลังจากนั้นนะคะมาคลิกที่รหัสค่ะเราต้องการเปลี่ยนรหัส รอรหัส โอ ที พี เลยค่ะ TikTok ช่องนี้พี่หนุ่ยใส่ลายสมัครแล้วก็ผูกไว้กับเบอร์โทรค่ะ นี่ค่ะเราก็กรอกรหัส โอ ที พี เข้าไปค่ะ ตั้งรหัสเลยค่ะ รหัสประกอบไปด้วยอักขระแปดถึงยี่สิบตัวเราก็ใส่เป็นตัวอักษรสี่ตัวตัวเลขสี่ตัวก็ได้ค่ะใส่ตัวอักษรพิเศษตบท้ายนำค่ะ พี่หนุ่ยวงกลมไว้ให้แล้วค่ะว่าอักษรพิเศษคือตัวใดแน่ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะในการเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่ยนำแน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ